สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 6 มกราคมนะครับสำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้าก็ เบิ้ลมาจริงครับ <laughs> แต่เบิ้ล88ไม่มา33แทน ก็ลุ้นกันต่อบ่ายแล้วกันครับลุ้นกันต่อบ่ายแล้วกัน สำหรับบ่ายผมทำตัวเปิดที่ 57962 ครับ 57962 ตัวเปิดบ่ายตัวเปิดเช้าลักษณะใกล้เคียงกันโอกาสที่จะปิดตัวปิดตามปิดเช้าเป็นไปได้ครับอันนี้เป็นการคิดเข้าข้างตัวเองนะครับ <laughs> บ่ายนี้เด่นสุดที่จับได้คือ3ครับวิ่งบนลูดร่าง3ครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับและถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับ3คู่ที่ชอบก็จะมี2306ครับ4326ครับ8366ครับ แล้วก็88ครับแล้วก็88นะครับ100มัด7เข้าไปครับ3ตัวครับ723 743 783 706 726 776 766 778 788นะครับสำหรับฮั่งเส็งบ่ายได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอที่3รัฐและก็ดาวโจนส์ครับใครเล่น3รัฐถ้าสังเกตดู3รัฐทุกวันพฤหัสจะทะโลโทที่มากเลยเมื่อคืนทะโลจริงทะโลหมดเลย ครับเจอที่หุ้นดึกครับ